จกละ
มันเนาะ
จกละเก้าบาทนี่ ตึกสามเทียเลยเนาะ
อืม
แม่น
เพิ่นตึกขึ้นใหม่ๆนี่เจ้าเจ้าอีกเพิ่นจะเศร้าขึ้น
ไปเอาน้ำแข็งมาใส่ของเจ้ามันสิเน่า
เจ้าเอาไปโลดไปขายโลดก็สั่นถ้าเจ้าบ่เอาอีก เจ้าเอาไว้โดนมันสิเน่า
ใส่น้ำแข็ง
อืม
ขาย
ซุ่มใดล่ะน่ะใจนั่น นี่บวน
มีไงมุ่นเล่าเมียพี่น้อง เล่า
เมียอยู่
นางตึกสะดุ้ง ด่างนี่ม่านหมานเด้อ ด่างน้ำเจ้านี่ มองนี้หมานแต่ใดเนาะมนเนาะ พี่ไก่เขาเจ้ามาเอาจน ปงลงยกปงลงยกมา
บ่ไหวดอกแอว
ปงลงยกสวดสวดเนาะมนเนาะ
ตกลงยกลงยก
อืม คือสิเศร้าอยากได้แล้วเนาะสะดุ้ง
เมียแล้ว
เดี๋ยวพ่อหมกไป บ่พ่อก็มาเอา
พอแล้ว
โอ้หมก
มาเบิ่งดู พุ่นน่ะมันสิได้หน่อย
แขงของมาเลยแขงของ
พุ่นน่ะ อีปูได้น้ำเพิ่น <laughs> พุ่นน่ะพักๆอยู่บื้อเต้นออกกับพ้องกัน หมานคักๆหมองนี้พุ่นน่ะ
มันมามัน
สวดสวดเลย
มันจนเพิ่นบ่อยากหนีพุ่น
อืม
บ่อยากมากินข้าว
ดองเอาเขามาให้ก็บ่อยากไปกินพุ่นแล้วเนาะคนหมานเนาะ ไปเบิ่งของพ่อใหญ่ล้านมีแต่อันหยังบุอาญะอยู่จักเป็นหยังจักสูตรได้ยังแซ่ไว้
อุ้ยป่าไข่ป่าไข่จ้า
ปลาไข่ปลาไข่ แพ็คไปขาย
อืม
อัน
เอาอันน้ำเพิ่นน้ำแนวเพิ่นเพิ่นเฮ็ดเป็นถุงเป็นถุง
อืม พี่น้องมาเด้อผู้ขายก็ขายผู้ยกก็ยก สดสดจากพูนด่ะเบ้ยสดสดเยอะมงเดียน พูนนะ
ถ้ามันเหยียบได้ถ้ามันมีได้ก็เหยียบได้มันเหยียบมันบ่ได้มันมันลง
ไปอยากได้ปลาไปเฮ็ดปลาจอมนะจ้าเด้อ
กายออกมากายใหม่ออกมา ประจำนะคะ
มาเด้อผู้ใดอยากได้ป่าเลี้ยงจ้าผัว
ปลาแดก
ม้วนละ
ปลาล่าปลาซิวนะจ้าเด้อ
มันมาเนาะหัน เฮ็ดอัญญะอยู่ยังบ้านใดพาเฮ็ดจังซั่นโอ้ย อันย่านตะมูลงของเจ้าของหลายสมโลด
เอ้ยบ้านไหนล่ะพ่ายเฮ็ดจัง
<laughs> เพื่อนกูมัน เหมือนเพื่อนกูสมน้ำหน้าเพื่อนมึงกันน่ะ จักบ้านใดพาแซ่สะดุ้งมันบ่แม่นยามแล้ง
บ้านใดพ่าย
น้ำไหลอันแซ่สะดุ้งไว้วะนี่แหม่ บาทนี่แห้งได้หลายคักพี่น้องมึงดู พูดนะ สวดสวดเลย น้ำไหลวุ่นวุ่นมีแต่ขี้เงี้ยแซ่สะดุ้งไว้วะนี่แหม่ บ่ห่างเฮ็ดจังไดอยู่ เพื่อนล้านข่อยพี่น้องเพื่อนข่อยนี่ลาก็เลยเว้าหยอกเล่า ไปกินข้าวก็บ่เอิ้นเอาเฮาดอก กินข้าวกับเมียเพิ่น
คนว่าเมียเพิ่นขาขาวเพิ่น กันขาขาวข้างคือเมียข่อยไข่อยู่ซั่น
คือว่าน้องแต่นาขาวแท้เดี๋ยวนี้
อืมแต่ไม่คิดที่ไหน
อืม
หาเมียก็หาผู้ขาวๆงาม
หาเอาแต่เด็กน้อยดอกหมู่ข่อยหั่น
คันแลคือจังมื้อเจ้าข่อยก็บ่เอาเอ้ยเพิ่นว่า
อืม สวดคือเก่าล่ะพี่น้องพุ่นน่ะงามคัก บู๊บาทนี้แฮงได้หลายอื้อแต่สะอ่อนคักเออ บาทนี้แฮงได้หลายอ้นต้นสิน
ตัดมาเยอะมือเอาเอาเอา
อิหยังกับเพื่อน
ตัดมา
ตัดหนาอดเอา
ไผร้านบ่
เออไปน้อย
เออมันก็เล่นของมันอยู่หั่นเด้ล่ะ
บ่มึนดอก
อืม เล่นมวยงอ
เล่งเคียงเด้อบาด
เออ
เรื่องเครื่องหรือบาท เรื่องเครื่องเหรอ
บ่ขาดจักเที่ยหยาน้ำมูนี่บ่แปลนจัก
เอา
ไว้
ซาก
ผู้บนยก
เก็บขิ้งสันตัวไงสัน
เมีย
แก้เสียแล้ว
ตัว อืม
พอไปกินข้าวอยู่วัดนี่มันมันแก้เสียแต่บาทนี่แก้ส่ง
แกส่ง
เอาลุงลาดเอาเจ้ามาเราขึ้นไปนะ
โอ้ย
ว่าบ่ายมาแรกจะอี
เอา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 
ยังให้บายถอนนั่งนะอัน
ปาดป่า
นั่งนักจังสี่
มันบ่หนักดอกเพื่อน
ว่ามันมันเน่าหรือบ่ย่าย
บ่เน่าดอก
เอาขึ้นไปนะ
ขึ้นไป
เออ
หงายเพอเวอร์ไปเลยเพื่อน
น้ำแข็งเพิ่นเอามาเตรียมพร้อมแล้วน้องปลายน้องปลายรถได้ลูก
ง่ายง่ายไว้รถ เออใส่รถล่ะ
เอาน้ำแข็งมานี่เดี๋ยวผมเข้าเห็ดเลย
ใส่พี่น้องทางผัวนี่แหละ
โอ้ยหากระใส่ได้ใส่หมดเศร้าหมดสวยเลย
เออ อืม
ใส่ง่ายอีหลีว่าเพื่อนข่อย
เอาเอา
ไอ้ยังละโอ้ตัดหญ้าว่ะ
เมียละย่าง
เอามาเอาไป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 
แต่ ดูประกอบเองไหมมาเก่งแท้
อืม
เจ้าจะได้คลิปแล้วจะไปน้ำลูกคอยนั่น
นี
มันบ่เต็ม่ไปเอาโลด
ไปเอาได้เจ้าอนุญาตแล้วเนาะ
โอ้ไปเอาเลยจะได้น้ำลูกคอยแม่เพิ่นอนุญาตแล้วไปโลดว่าซั่น
อืม
อยากได้คลิปเดียว
ก็สิไปเอาอยู่ ผู้ใดอยากอันตัดหญ้ามาจ้างเด้อวางสิบ่
เอาไปผู้ข่อยมาพี่บัดนี่
สดสวดพี่น้องสดสวดบาทนี้
ผู้ไปผู้ข่อยมาพี่
บาทนี้บ่ปันใดบาทโอ้ปลาเสียบท้องสองตัว
เอาผู้ข่อยมาพี่บ่
นะ
อืม
ให้คู่ของตัว
เอาผู้ข่อยอยู่หั่น
แล้วแล้วแล้วมันจม
เจ้ากระแสน้ำไว้หันตัวพญาลาน
มันบ่ได้ยากคือ
คู่เอามาสบาย
บ่
<laughs>
อย่ามาตู้ของข่อยแล้วนี่
โอ้
คู่แม่มัน คู่แม่มัน
บ่พดบ่คู่พบกันรถ
<laughs>
ผมว่าตาได้ขึ้นบุญว่ามันกลางงูเห่าเนาะ
ก็มันนั่นมีหมองเหยียบยกง่ายๆก็ดี
นะ
ค่อยได้ยกได้อยู่ดอก
ใช่ก็บอกบอยมันเอาล่องบุญมากกัน
ยกบ่ได้แล้วเขาเบิ่งจะเจ้าสิกิ้งขึ้นมาแล้วนี่เขาเบิ่งอยู่นี่
ใช่ก็บอกบอยเอาล่องเทียบ
ไปเก็บขิงเราเก็บไปหมดแล้วนี่
มันก็เก็บตัวเจ้าเบิ่งสะดุ้งเขาเจ้าเขาเจ้ายกบนมือนี่เขาเจ้าสะดุ้งอันอันนี้เนาะนี่สะดุ้งอุ่นเนาะเจ้าเอานี่มาใส่กัน
กันโลด
โอ้ยสำหรับก่อไฟหากอพุ่นเลยนี่
บอกบอยซีรีส์ใจเห็นว่ามันเอาลง
อ่าได้ปลาไม่ขายไปสี่สิบห้าสิบหกสิบแปดสิบ
อือคุณน่ะ
หมกละเศร้าบ่
อืม มันเศร้าบาทสามสองห้าสิบ
ผักอีตู
เก้าบาทจะ
ผักอีตูแถมไปนำ
เขาอีตัวแล้วก็สิห้าตะบ้านที่เราไปเขาอีตัวยักษ์มันไปเลย
<laughs>
ของแข็งจ้าเลย พ่อใหญ่จานแปรเราเราไปเบิ่งกันคลิปเลี้ยวอีหยังก่อนว่าผักตำนิ่งของข้อว่าแม่งมีสิบ่จอนแม่กับหิน
เออ
เราไปเฮ็ดแล้วของข้อผักตำนิ่งเทียบว่าไงเนาะของ
เออ
นี่แม่งไร
พ่อใหญ่ พ่อใหญ่คนถามว่าเป็นอะไรพ่อใหญ่จานว่าซั่น บ่มาแตะทุนบ่มีปีก็บินบ่ได้ว่าซั่นน่ะ เออเนาะ มาตัวกูครับกูซุ่มคลิปเลี้ยวอยู่ซั่น
อู้ป่าเพิ่นพุ่นน่ะ อากลากอากลากอากลากขึ้น
มาบ่ได้แต่ซุ่มบินบ่ได้กับอันมันบ่มี
<coughs> อยากหัว
ปลาปลาปลาบาทละเต็มโจกพุ่นน่ะบาทละเต็มโจกบาทละเต็มโจก พวกน้องคุณเด้อปลาเล็กปลาน้อยหลายคักคัก ปลาเล็กปลาน้อย
ถุงละเศร้าเด้อจ้า ถุงละเศร้า แม่นบ่ถุงละเศร้าบ่
ได้ก็มีแม่ค้ามาขายถุงละเก้า
เห็นบ่ ถุงละเศร้าแพ็คอยู่นี่ขายอยู่นี่ อืม ปลาก็มีขายเด้อ
ปลาบ่ได้ปลาบ่
อืม น่ะ ปลาสดสดเอาน้ำแข็งโพอีกอยู่บ่
บ่เออสิโพอยู่
อืม น้ำแข็งโพอีก
โอ้ยจำไปทางไหนวะ
ได้ได้บ่
คือบ้านมืออาชีพเนาะ